สวัสดีครับข้าวบโปรดักต์นบนำเสนอสวยๆเองสักคันนะครับนานๆจะได้รีวิวสักทีหนึ่งปกติน้องผู้หญิงก็จะรีวิวนะครับอันนี้ผมะละลงมารีวิวเองคันนี้ m มิซูบิชิ i ายตันพัชนะครับตัวนี้มาที่ร้านนี่นะฮะสีวายแดงยอดนิยมนะฮะสำหรับปี2 5งพัปีนี้อะไรนะปี66แล้วนะครับ 2566นะสีวายแดงกำลังนิยมนะครับมาอย่างนี้เลยนะครับมีส b บิชิไทตันรถคันนี้นะครับมาทำหุ่มบอเนี่ยแบบสวมและมาทำาบอแคปบให้นั่งสบายสบายบวกปูพื้นนะฮะ 6D 7D เนี่นะฮะเพิ่มเส้นใหญ่นะข้างหน้าเราทำหุ่มบบอแบบสวมนะครับไม่มีการตัดแต่งรูปภาพใดๆทั้งสิ้นนะฮะได้งานตรงปกนะครับนี่เป็นอย่างนี้ครับ สวมนะครับในสวมทับของเดิมนี่สวมไปแล้วฟื้นเป็นอย่างนี้เลยดูฝีมือการเย็บเรานะครับเราใช้ได้นายล่อนนี่นะครับได้นายล่อนนะฮะเลยยี่สิบใช้ทนครับนะเป็นนล่อนนะฮะไม่เราไม่ได้ใช้ได้เย็บผ้ามาเย็บบอกพอเราป้องกันการปีแตกนะครับปีแตกเนี่ยรับรอยเนี่ยเรารับประกันการปีแตกให้สามปีหนังที่ดีนะครับอันนี้เป็นหนังเทียมนะคะหนังที่ดีก็คือเป็นอย่างนี้ครับหนึ่งดูความหนาความหนาคือตรงนี้สองนะฮะกรรมวิธี กว่าจะมาเย็บบอดรถยนต์หนึ่งอันเนี่ยนะฮะไม่ใช่เอาหนังบางๆมาถึงใส่แล้วก็เย็บเลยไม่ใช่ครับมันต้องไปประกอบด้วยฟองน้ําอย่างนี้นี่5มิลน,นะครับแล้วก็รองด้วยผ้าทีคอร์ดผ้าทีคอร์ดต,ตัวนี้นะครับเพิ่มความเหนียวความแข็งแรงนี่ครับนะสวมไปฟืบจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะนี่นะครับอืมอ่นะแล้วอันนี้ตัวลายพิเศษจะขึ้นอยู่ว่าเอ้ยเราต้องชอบแบบไหนใครต้องการเย็บแบบตาข่ายนะก็มีตาข่ายมีเส้นขิด นะสลับสีกันตามใจชอบเลยแล้วก็นะครับออกมาเป็นอย่างนี้มีกระเป๋าสองข้างนะครับสวยๆแล้วก็บอกแคปนี่ครับรถไททันเนี่ยนะฮะของเดิมเนี่ยเป็นพนักพิงเนี่ยจะเป็นตรงๆหลังตรงๆเราปรับใหม่นะครับยึดตำแหน่งเดิมหมดทุกอย่างนะฮะมีช่องใส่น็อตกับตำแหน่งเดิมแล้วเราทําปรับวงสาให้มันเอียงอย่างเราเราขับรถเนี่ยครับเราขับหลังตรงก็นั่งไม่สบายก็ต้องเป็นมุมเอียงนะครับ อ่าจริงก็นั่งสบายาบอ่อแคบก็เหมือนกันครับถ้าเราทําให้มุมเอียงนะเราก็นั่งสบายขึ้นกับตัวของเดิมที่เป็นหลังตรงๆนะครับแต่ถ้าเราเอียงเยอะนะครับมันก็จะทําให้เสียพื้นที่มาข้างหน้านะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราเอียงมามากข้างหน้ามันก็ต้องขยับตามพื้นที่ตรงนี้ก็จะเสียเดี๋ยวคนตัวยาวนั่งเนี่ยนะครับขาจะติดได้ฉะนั้นเราหาสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับอย่าง คนที่ใช้รถกระบะก็คือชีวิตกําลังสร้างตัวเองนะครับพ่อขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังจุดสบายที่สุดก็คือข้างหลังตรงนี้สําหรับเด็กที่อายุอยู่13ถึง18ปีนะฮะความสูงอยู่ประมาณสัก160อย่างเงี้ยนั่งสบายๆเลยครับแต่ถ้าสูงกว่านั้นหรือว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับก็ต้องขยับเบาตรงนี้นะครับด้านคนฝั่งโน้นนะฮะถ้าขาติดนะครับถ้าขาไม่ติดก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องขยับ นี่คือหลักการบอกแคปนะฮะของคาร์บไบโรดักต์นะครับเนี่ยใส่มาอย่างนี้คันนี้พิเศษตรงที่ว่ารถคันนี้ทําเครื่องเสียงมานะครับเสร็จแล้วก็ถอดเครื่องเสียงออกนะฮะล้วก็มาทําฐานใหม่ใส่เข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้นั่งสบายนะฮะใกล้เคียงกับฐานเดิมเวลาเปิดเอาเครื่องมือก็เปิดได้อย่างนี้ครับเดี๋ยวน้องเขาเปิดให้ดูนะครับเน่นะฮะ,ะเปิด,ดวไอ้คันนี้ทําฐานใส่เครื่องเสียงมานะครับเป็นอย่างนี้ นี่นะครับนี่เราก็ทําตรงนี้นะฮะข้างในเนี่ย,ยเนี่ยรอยทุบเนี่ยนะฮะข้างในก็มีรอยทุบทําเครื่องเสียงมาเสร็จแล้วเวลาเราทําโครงไม้เข้าไปก็ยิงสกูยึดนะฮะแล้วก็ข้างนี้ก็เป็นทําเป็นบานพับนะครับนะี่ทำให้เพิ่มความแข็งแรงไม้ที่เราใช้เนี่ยนะครับตัวนี้ที่ผมเคาะให้ดูเนี่ยไม่ใช่ไม้ MDF นะครับเป็นอัดยางอัดยางห่อหนังนะครับไม่ใช่ MDF เพราะว่า MDF เนี่ยใช้มันจะทำให้มันยุ่ยได้แต่อัดยางเนี่ยเหมือนไม้ยางอ่ะไม้จริงนะฮะใช้ทนนะครับ นั่งก็สบายสบายคนนี้ช่างเนี่ยนะครับสูงเท่าไหร่ครับร้อยหกสิบอ่าเนี่ยร้อยหกสิบนะครับลองดูช่วงขาขยับให้ดูนะครับช่วงขานี่นี่นะครับเนี่ยเอาเข่าลงไปนะครับนะขอยนี่ลงไปเนี่ยยังพอได้อยู่นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ยนะครับนะนี่ก็คือถ้านั่งหน้าเขาก็จะอยู่ในสภาพที่ว่าปกติเหมือนคนขับรถนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับสัดส่วนเนี่ยจะได้ส่วนอย่างนี้นะครับ ดังนั้นการที่เราทําให้มันนั่งสบายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลักสรีระของร่างกายคนตัวสูงก็ต้องถอยเบาคนตัวเตี้ยก็ต้องขยับเบาอย่างเงี้ยครับแต่จุดที่เหมาะก็คือเราก็หาภาคกลางๆออกมานะครับสนใจสีไหนมาที่ร้านนี้มาเลือกสีกันได้เลยนะครับเราเป็นโรงงานโดยตรงนะครับเราเป็นบ้านนั้งเป็นโรงงานเนี่ยนะครับตอนนี้มีรถหลายคันที่รอทําอยู่นะครับนะฮะอยู่ลาดเท้าว2 4ึอยย่อยซอย9นะครับ ลาดเพ้าร้าว124เข้าซอยลึกๆนิดนึงนะครับหรือแอดไลน์มานะครับคุยกันก่อนนะครับที่091 70 9 9 9 60 091 70 9 9 9 60แ้ 0. ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์เฟซบุ๊กอินสตาแกรมทิกเก็นะครับชื่อคาร์ไบรด์โปรดักต์นะครับ Product คาร์ไบรด์โปรดักต์นะฮะชื่อนี้รับรองมอบสิ่งที่ดีสู่รถคุณแน่นอนขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิด,โดีโอนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ